ถังขยะ ถังขยะ
โอ้ เบิ่งนาฬิกาเป็น โอ้ นาฬิกาเจ้าคือสุดยอดเลย โทร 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 มันโทรออกได้พุ้นเด้ นาฬิกาเจ้าน่ะ
ได้
เบิ่งนี่ เบิ่งแท้ๆ เบิ่ง เบิ่ง โชว์ ได้มาแต่ไสละบาดนี้
ได้
ได้มาแต่ไสเลย
ถังขยะ
โอ้ สมนางฟ้าถังขยะอีหลีเนาะ ได้มาจากถังขยะเพิ่นว่า โอ้ย เป็นหยังคือเกาแต่หัวแท้เด้อ
ง่วงอ่ะ
เอา แพซ่าก็ซื้อให้อยู่ เกาแต่หัวแท้ล่ะ ฮะ
เรื่องอย่างห้องน้ำเหมือนกัน
โอ้ ห้องน้ำนี่สะอาดเด้อ ห้องนอนนี่ฮกขนาด
แหม ไม่จริง
บ่จริงจังได๋ ข่อยถ่ายอยู่หั่นนี่ ห้องน้ำนี่สะอาดคัก แต่ห้องนอนนี่ อันนี้คักยังวะ
อันนี้อีหยังอะจ้า
ฮะ อันนั้นแหม น้ำยาซักผ้า เออ เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย ยังวะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ได้หยังกินข้าวบ่หั่นนี่
ไก่ทอด
โอ้ ได้ไก่ทอดมาได้ไส
จ้า ร้านพี่
อ๋อ เพิ่นให้บ่ อ๋อ ซื้อเพิ่นจักบาทบ่ล่ะ หรือขอเพิ่นหรือจังได หรือเพิ่นให้มา
ซื้อแหละพี่
ฮะ ซื้ออยู่แม่นบ่ ซื้อเพิ่นจักบาทแล้วหั่นนี่ เอา นับบ่ถืกแล้ว ซื้อจักบาทบัดนี้
เฮ้ย เล็บหนูไปไหนหมดอ่ะ
เอา ข่อยสิไปฮู้นำเจ้า โอ้ เล็บ โอ้ เดี๋ยว ซื้อเอา บ่มีแล้ว เดี๋ยว
จ้า 40 บาท
40 บาท โอ้ย
ปิ้ง แบงค์พันเยอะๆ เต็มเลย
เออ บอกพ่อแม่พี่น้องคนนี้ที่ล่ะ
แบงค์ดอลลาร์ แบงค์อะไร โอ้ย เยอะแยะเลย เงินทั้งประเทศเลย จ้า
ขออภัยในคลิปที่บางส่วนนะครับผม ที่มองเห็นเพิ่นเป็นโรคของเพิ่นนะครับผม อยู่ในส่วนของเพิ่นเนาะ ผู้ใดที่คอมเมนต์มาว่าพี่โอ บอกในพี่โอ เพิ่นบอก เพิ่นถามเจ้าว่าเจ้าเป็นคนบ้าบ่
บ่จ้า
เออ เวลาดีคือยังดี เวลาเป็นคนบ้าคือเป็นคนบ้า นะครับผม
คนเนาะทำงานนี่
เวลาเป็นคนบ้าก็บ้า บ้าอีหลีครับ เวลาเป็นคนดีก็ดีอีหลีครับ
งานเนาะ
เออ
บ้าบ้า
เวลาเพิ่นบอกว่าเจ้าเป็นคนบ้า เจ้ายอมรับบ่
ไม่ <laughs> เวลาเฮ็ดงานบอกไปว่างานนี่อุ้ย
<laughs> เอาไปอีหลีตัวล่ะ นี่ก็เวลาเฮ็ดงานตัวนี้ ถ่ายคลิปวิดีโอนี่ ได้เวลาเฮ็ดงานแล้ว นี่ เวลาเขาบอกว่าเจ้าเป็นคนบ้า เจ้าบ้าอีหลีบ่
บ้า บ้าอีหลีเลยสิ
เออ บ้าอีหลีอยู่บ่
มีสติอยู่บ้าอยู่
เออ แต่ก็บ้าอยู่ บางเทื่อก็มีสติ บางเทื่อก็สติหลุด แม่นบ่ ฮะ
บ่หยังแล้วล่ะ
ฮะ พอฮู้จักคุ้งจักความได้แล้วนะครับผม แต่งตัว เพิ่นบอกว่า เพิ่นคอมเมนต์ว่า พี่โอแต่งตัวไม่โป๊ได้ไหมแต่ละวันจังซี่
อ๋อ พี่ มากินก็ดีเลย เขาเคยพูดว่าเนี่ยฝรั่งมันชอบแต่งตัวโป๊ะๆ นะ เราก็แต่งตัวโป๊ะมันก็ชอบจริงๆ อะแหละ
นั่น
เราจะได้ไม่ต้องถูกทิ้ง เราจะได้มีเงินกินข้าวทุกวัน
นั่น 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 นั่น
ได้มีเงิน
ไปหา
เก็บเขา
ไปหา ลักไปหาผู้บ่าวฝรั่งที่นี่แม่นบ่
บ่ลักไปดอก ยังไปอยู่
ห้วย บ่ลักไปดอก ดันไว้อยู่นะ
ก็อยู่ในกรณีของพี่นะ พี่ก็ทำมาหากินของพี่นะ การแต่งตัวใช่ แต่ว่าบีบบังคับอะไร
อ้าว มีไผบีบบังคับบ่ เรื่องการแต่งตัวมีไผบีบบังคับให้เจ้าแต่งบ่
เป็นอย่างนั้น
ฮะ
ที่จริงแล้วมันจะเป็น
ถามนั่น
มันเรื่องของใครของมัน
เออ
อย่างนั้น
ถามน่ะ มีไผบีบบังคับให้เจ้าแต่งตัวแบบนี้บ่ หรือมันเป็นสไตล์ของเจ้า
อันตามความเป็นจริงแล้ว โอ้ย แต่งตัวให้ดูดีนะ แต่ทีนี้เนี่ย มันก็แต่งดูดีอยู่ แต่มันก็โป๊ มันก็ได้ดีอะ แต่งโป๊ๆ ได้ผัวฝรั่ง
แต่แต่งโป๊ๆ ออกคลิปเป็นยังไงครับ
ก็ไม่เป็นไรไง ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่ ได้ผัวฝรั่งอยู่แล้วนะ
<laughs> แล้วซุมื้อผัวฝรั่งไปไสบัดนี้ พ่อใหญ่หยังก่อ พ่อใหญ่หยังก่อ พ่อใหญ่หยังก่อ
แฮร์รี่
ฮะ
เตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฟรี่ ไอแฮร์รี่
ไอแฮร์รี่ จ้ะ ผัวเก่าเจ้านั่น
ผัวข่อยนี่ค่ะ
เออ อยู่ประเทศใด
สหรัฐ
สหรัฐ สาธารณรัฐประชาธิปไตย
จ้ะ
อเมริกาบ่ อยู่อเมริกาบ่
เราเอาแล้วมันเป็นจังซี่แหละ
เป็นจั่งใด ลาวไปลาวบ่กลับ หรือว่าลาวบ่ได้อยู่นำ
มาอยู่เรื่อยๆ อยู่เลยจ้ะ
พ่อใหญ่หยัง แฮร์รี่
งานหลาย
พ่อใหญ่แฮร์รี่
แฟรี่
พ่อใหญ่แฟรี่
แฮร์รี่เขาแสดงหนังอยู่ทางนี้
อ๋อ เจ้าฮู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ซั่นติ
เนาะ
ห่วย แต่พ่อใหญ่แฮร์รี่ลาวอายุจักปี
มาจีบข่อยอยู่อะ จีบข้าบ่าอยู่
พ่อใหญ่แฮร์รี่อายุจักปี
จ้ะ
พ่อใหญ่แฮร์รี่เจ้าอายุจักปี
จ้า หนู
ตอนที่คบกับเจ้า
หนูเลยอะ
บ่ เจ้าบ่มีลูกกับลาวบ่
บ่แล้ว มันเป็นอ้ายมันน่ะ
อ๋อ แน่ เฮาว่าเป็นแฟนกัน
แฟนกับพี่ชายเขาพุ้น
อ๋อ แฟนกับพี่ชายเขา แล้วพี่ชายเขาชื่อหยัง
แฟนหนังบ่
ตกลงเจ้าเคยมีผัวเป็นตำรวจบ่
ผัวเป็นตำรวจ
เออ
ผัวเป็นตำรวจ
เคยมีบ่
เขาบอกถึงจะตามเราเอง บ่เคยแต่งงานนะพี่เต๋อ แค่นี้แหละ ไปเด้อ
เอ้า <laughs> ปิดคลิปก่อนนี่ ปิดคลิปก่อน ขอบคุณไว้พี่น้องเพิ่นปิดคลิป
ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามตลอดไปนะคะ
เออ <laughs> ว่าเรื่องผู้บ่าวฟ้าวหนี